จ้า จ้า พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พ่อฮานอย ฮานอย พ่อฮานอย เป็นจังได๋มันคือบ่เข้า
ฮานอยจับคู่เลยติ
จับคู่เลยว่าซั่นพ่อ
ครับ
จับคู่เลย เอาเลขระวัง เอาเลขจับคู่ เลขเน้น เลขหยังพ่อใส่เลย
เอา 72 73 74 75 76
มื้ออื่นมื้อวันเสาร์ วันศุกร์ วันหยัง เอามื้อวันศุกร์เนาะ มื้ออื่นเลขลาวออกพร้อมตัวพ่อ
แล้ววันศุกร์เรามื้ออื่นน่ะ
โอ้ เอา จับคู่มีตัวใดเนี่ยพ่อ
72 73 74 75 76
72 73 74 75 76
82 83 84 85
82 83 84 85 86
92
92 93 94 95 96 เอาเพิ่มเติมตัวใดพ่อบัดนี้
ครับ 03 13
ได้ก็พ่อ
03 13
03 13
97 90 91
97 90 91
นี่เท่านั้นละ
ตัวกันมีแค่นี้เห็นบ่ เลขระวัง ระวังตัวใดพ่อ
9 กับ 3
ระวัง 9 กับ 3 เนาะ ระวัง 9 กับ 3 วิ่งก็วิ่ง 9 กับ 3 นี่แม่นบ่
ครับ มันไปออกอยู่ในอันเลขประจำวันเจ็ดตัวหมด
โอ้
เลยครับ ลาวก็ออกอยู่หั่น น้อยออกอยู่หั่น
โอ้ มันมีหม่องไปหลบอยู่เนาะ มีหม่องไปหลบอยู่หั่นอยู่ แสดงว่าเลขที่ต้องระวัง เลขที่ต้องเน้นคือติด 9 กับ 3 บ่พ่อ ติด 9 กับ 3 9 กับ 3 นะคะท่านผู้ชมค่ะ 9 กับ 3 9 กับ 3 เนาะ
นี่ไปเล่นลาวก็ได้อันเนี้ย
โอ้ เล่นลาวก็ได้แม่นบ่
แม่น
ตัวเน้นตัวหนักพ่อเด้ เน้นตัวใดมื้อนี้
คันแม่นลาวก็แม่นนี่แล้ว 92 83 นี่แล้ว
ตัวเน้นตัวหนักคือ 92 83 แม่นบ่พ่อ
ครับ
92 83 สองตัวนี่บ่
เอา
92 83 นี่แม่นบ่พ่อ
ครับ
92 83
ครับ เหมือนเลยกับพวกเขา เขาตัวเดียวสูงเนาะ
เออเนาะ โอ้ มันเว้าบ่ฟังความเท่าใดเนาะพ่อเนาะ เว้าบ่ฟังความเท่าใดบาดนี้ เดี๋ยวบัดแล้วจั่งไปเลขลาวเนาะพ่อเนาะ เอาฮานอยซะก่อน เอาพ่อ เดี๋ยวหนูขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะ ขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะท่านผู้ชมคะ มื้อนี้ แนวทางฮานอยนะคะ พ่อเพิ่นให้มาเลขตัวประกบเลขจับคู่ก็บ่ต้องเอาก็ได้ เพราะว่าถ้ามันสิเข้ามันก็สิอยู่ในนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ รู้สึกสิ เลขสิเป็นตาซังแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> มันบ่ฟังความคน มันบ่ฟังความเจ้าของสูตร อยากออกหยังก็ออกไว้เป็นตาซัง เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งคักๆ พ่อบอกว่าวิ่งรูดที่ 9 กับ 3 นะคะ 9 กับ 3 นี่ควรระวังนะคะ ตัวเลขที่พ่อจับคู่ให้มื้อนี้มี 72 73 74 75 76 82 83 84 85 86 92 93 94 95 96 ตัวกันของพ่อมี 03 13 97 90 แล้วก็ 91 ตัวเน้นคักๆ มี 92 กับ 83 นี่คือตัวเลขแนวทางฮานอย ของพ่อพรหมมื้อวันศุกร์ที่ 17 กุมภา 2566 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หลายท่านหลายคนก็บัตรมาตั้งแต่เลขรัฐบาลไทย บัตรเลขฮานอย โอ้ย จะแม่นคัก เลขอีหยังบ่ได้หัวซาคนซื้อเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจ้ามือรับเต็มๆ นะคะ รัฐบาล เออ เนาะพ่อเนาะ เอาท่านผู้ชมบ่เป็นหยัง มื้ออื่นแก้มือกันต่อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แก้อันฮานอยบ่ได้ มันต้องเริ่มไปแต่ฮานอยพี้ละแก้ ก็ไปหารัฐบาลลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอย เดี๋ยวคลิปต่อไปสิเป็นเลขรัฐบาลไทย รัฐบาลลาว จากพ่อพรหมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย ผู้ใดที่เข้ามาพบพ้อคลิปนี้ก็ มักกะจัดขัดกะผ่านค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา เพราะว่าพ่อพรมเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรเนาะพ่อเนาะ มันบ่ออกก็จักสิว่าจั่งใด อันนี้คือเป็นตัวเลขแนวทางตามสูตรค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนที่เฮ็ดให้ผิดหวัง เฮ็ดให้บ่มีโชคมีลาภสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อต่อๆไปก็สิเข้ามาคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาอดเอา มื้ออื่นจัดใหม่ มื้ออื่นโชคใหม่ มื้ออื่นหมานเทิงฮานอย หมานเทิงลาวนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี โชคหมานร่ำรวย พ่อมีหยังสิเว้ากับ FC บ่พ่อ
ครับ ครับ เลขจังกะจังซั่นน่ะ เขาก็เบิดกะทอกันยังว่าเนาะ
ค่ะ
มื้อจังหนึ่งเขาดีดี มื้อจังหนึ่งก็สิหลุดก็หลุดไป บ่เหลียวหลังไปจังซี่แล้ว
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง เบิ่งซะก่อนก็ได้ อย่าฟ้าวซื้อ
ค่ะ
ยามมื้อกันก็มันเป็นตาซื้อก็จังซื้อ มันมื้อใดมันสิเข้าดีก็จังค่อยจัดนั่นล่ะ
จังค่อยจัดเนาะพ่อเนาะ
เราก็มีส่ำนั้นล่ะ คันซื้อบ่ถืกก็มันเสียเงินโลดเด้
<laughs> แม่นอยู่พ่อ ยามมันบ่ฟังความก็ได้
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอให้ตัวเลขของพ่อปังๆ เข้า เริ่มแต่มื้ออื่นนี่ล่ะพ่อ เอาให้มันแตก เอาให้มันปังเลย ไหว้วอนเทพบุตรเทวดา เพิ่นมาซอยมึงซอยแยงสูตร ให้สูตรเข้า ให้ FC แฟนคลับได้มีโชคมีชัยไปตามๆกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปลาวพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ